ค่ะพี่เข้าใจว่าเรารู้สึกแย่เนาะรู้สึกแย่มากเลย เพราะว่าเขาอะเป็นคนสำคัญในชีวิตของเรา แต่เราลองคิดดูดีๆนะถ้าสมมติว่าเราเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย แล้วผลที่ตามมามันจะเกิดอะไรขึ้น เราเคยลองคิดไหมคะ
หนูไม่รู้อะ แต่ถ้าหนูตายเหรอ หนูว่าพ่อแม่หนูอะ พ่อแม่รักหนูมากอะเขาคงเสียใจนะถ้าหนูไม่อยู่
ค่ะ ถูกต้องพ่อแม่คงเสียใจมากที่คุณอะ ไม่อยู่ แล้วอย่างอื่นนะคะมีอีกไหม อย่างเช่นอนาคตของหนูเนี่ย หรือว่าเป้าหมายของหนู
อนาคตของหนูอะคะ
ค่ะ
จริงอะหนูเคยคุยเรื่องนี้กับพ่อนะ
ค่ะ
หนูอยากเป็นครูอะค่ะ หนูอยากจะออกมาสอนเด็กๆพ่อแม่หนูอะค่ะ เขาเป็นครู หนูอยากเป็นเหมือนกับพ่อแม่หนูบ้าง หนูอยากเป็นเหมือนเขาอะค่ะ
ค่ะ แล้วถ้าสมมติว่าหนูเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย หนูจะได้ทำในสิ่งที่หนูฝันไหม
ถ้าหนูไม่อยู่ใช่ไหม
ค่ะ
ก็คงไม่ได้ทำอะค่ะ แต่พี่หนูไม่รู้จะลืมเขายังไงหนูรักเขาอะค่ะไม่รู้จะลืมเขายังไง
อืม อ่าค่ะพี่เข้าใจเนาะว่าเรารักเขา เรารู้สึกแย่มากที่เขาทำกับเราแบบนี้พี่เข้าใจถูกไหมคะ
ใช่พี่หนูแย่มากๆเลยว่าทำแบบหนูแบบนี้ได้ยังไง
อืม อืมตอนนี้เรารู้สึกโกรธ
ทั้งโกรธเลยอะพี่ทั้งโกรธทั้งเสียใจมากๆเลย
อืมพี่เข้าใจนะคะ แต่หนูลองคิดดูสิว่าในชีวิตของหนูเนี่ย มันก็มีหลายบทบาทหน้าที่ถูกไหมอย่างเช่นในเรื่องของการเรียน ในเรื่องของการดูแลครอบครัว เป้าหมายของหนู อนาคตของหนู และเรื่องแฟน ถูกไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่างั้นเดี๋ยวพี่ให้เราเนี่ยลองจินตนาการนะวงกลมวงหนึ่งเป็นวงกลม100%พี่อยากจะให้หนูแบ่งลำดับหน้าที่และความสำคัญในชีวิตของหนูอย่างเช่น ในเรื่องการเรียนที่หนูพูดเนี่ย จาก100%เนี่ยหนูจะให้เท่าไหร่คะ
ถ้า100%ถ้าแบ่งเรื่องการเรียนใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
หนูให้50%เลยค่ะ คือ
อืม
หนูอยากเป็นครูหนูอยากเป็นมากๆอะ หนูอยากทำให้พ่อกับแม่ภูมิใจในตัวหนูอะค่ะหนูคิดว่าหนูคง
อืม ค่ะ
ให้50%นะคะ
ค่ะแล้วถ้าเป็นเรื่องของพ่อแม่ล่ะคะ เรื่องอนาคตของเราเราจะให้เท่าไหร่ล่ะคะ
ถ้าเป็นเรื่องของพ่อแม่เหรอคะ
ค่ะ
หนูให้สัก 40%นะคะ คือหนูรักคุณพ่อคุณแม่
อืม ค่ะ
หนูอยากดูคุณพ่อคุณแม่นะหนูอยากให้ หนูอยากเลี้ยงท่านนะคะตอนที่ท่านน่ะแก่มากแล้วหนูอยากดูแลท่าน
อืม คุณพ่อคุณแม่ของหนูโชคดีมากเลยนะ ที่มีลูกแบบหนูเนี่ย
ค่ะ
แล้วถ้าสมมติว่าโอเคแล้วถ้าสมมติว่าเป็นเรื่องความรักล่ะคะ
ขอบคุณค่ะ
เราจะให้สักเท่าไหร่
ความรักเหรอคะตอนนี้ หนู ก็คงให้น้อยอะค่ะ
อืมสักเท่าไหร่ล่ะคะ
ให้สัก 10%นะคะ
10%
ค่ะ
อ่า หนูพอเห็นไหมคะ ว่าจากวงกลมวงนี้เนี่ย เราให้อนาคต 50%เรื่องครูถูกไหม
ค่ะ
เรื่องการดูแลพ่อแม่ 40%แต่หนูเห็นไหมว่าความรักเนี่ยมีกี่เปอร์เซ็นต์
ความรักอะเห็นแค่10%นะคะ
อ่าถูกต้องมันเป็นแค่10%แต่จากที่หนูอะเล่าให้พี่ฟังเนี่ยพี่มีความรู้สึกเหมือนว่า เราเนี่ยให้10%เนี่ยเป็นทั้งหมดของชีวิตเราเลยนะ
อืมคือพี่ดูว่าหนูให้ความรักสนใจมันมากเกินไปใช่ไหมคะ มันก็จริงอะค่ะเพราะตอนแรกที่โทรเข้ามาหนูรู้สึกว่าวงกลมนั้นอะ100%น่ะหนูให้กับความรักมากเลยหนูทุ่มเต็มที่เลยนะคะ
อืม
บางทีหนูก็รู้สึกว่าหนูลืมคุณพ่อคุณแม่ไปอะ
อืมถูกต้อง
จริงมันก็เป็นความรักเหมือนกันน่ะแต่พ่อคุณพ่อคุณแม่อะ
ค่ะ
หนู ลืมที่จะรับตรงเนี้ยในเรื่องความรักอะ
อืมใช่ โบบางทีเนี่ย อารมณ์ณตอนนั้นเนี่ยอาจจะเหมือนมีความรู้สึกว่าเออเนี่ย มันเป็นทั้งหมด ของชีวิตของเราเลยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยจากที่เราคุยกันมาแล้วเนี่ยคุณพอมองเห็นไหม ว่าตอนนี้ลำดับความสำคัญชีวิตของคุณเนี่ยเกี่ยวกับในเรื่องของความรักโดยเฉพาะในเรื่องของความรักเนี่ย มันเป็นแค่เท่าไหร่เอง
ความรักตอนนี้หนูว่าหนูลดลงให้เหลือแค่10%นะคะ
อ่าถูกมันเป็นแค่10%เองในชีวิตของคุณ
อืม
ไหม
ค่ะ
อ่า
ก็ยังมีที่เหลือก็คือหนูยังต้องเรียนต่ออะเพราะตอนนี้มันใกล้จะจบแล้วด้วย
อืมอืม
แล้วพี่คิดว่าหนูต้องทำไงต่ออะคะหนูจะทำยังไงต่อดี
อืมถ้าอย่างนั้นเราลองมาตั้งเป้าหมายไหม ว่าเป้าหมายในอนาคตของเราเนี่ยมีอะไรบ้าง หรือว่าเป็นยังไง
เป้าหมายอะคะ ตอนเนี้ยหนูอยากเรียนจบอะค่ะ แล้วหนูอยากเป็นครูหนูอยู่
ค่ะ
หนูอยู่ปี3แล้วอะหนูใกล้ฝึกสอนแล้วด้วยอะค่ะ
อือฮึ อ่าโอเคหนูบอกว่าเป้าหมายของหนูคือหนูอยากเรียนจบ ใช่ไหมปัจจุบันก็คือกำลังฝึกสอนอยู่เนาะแล้วหนูคิดว่าอะไรบ้างที่หนูควรทำให้หนูลองเรียงลำดับให้พี่ฟังได้ไหมคะ
ค่ะ ลำดับเหรอคะอะไรต้องทำก่อนใช่ไหมคะพี่
ค่ะ ค่ะใช่
ก็ถ้าจะเรียนก็คงจะต้องอ่านหนังสือก่อนนะคะ อ่านเพิ่มเติมเพราะว่าหนูจะได้เอาตรงเนี้ยไปสอบให้ผ่าน เพราะถ้าสอนไม่ดีสอบไม่ดี อาจารย์ก็ให้คะแนนไม่ดีหนูก็ไม่จบอะค่ะ
อืม
เพราะถ้าไม่จบเนี่ยหนูก็จะเป็นครูไม่ได้เลย หนูต้องอ่านหนังสือให้เยอะๆอะค่ะ
อืม อ่า
หนูจะได้เรียนจบอันนี้คือสิ่งที่หนูคิดไว้อะค่ะ
นะโอเคเยี่ยมมากเลย